มึงคือจะบอกว่าหมอดูในดวงจิตดวงใจกูคือใครรู้ปะอาจารย์แห้วมึงรู้จักอาจารย์แห้วไหมกูรีวิวไปหลายรอบมากคือกูไปหาเขาที่นครสวรรค์ของอำเภอตาคีตาเอยตาใจตากรุบตากรอยก็คือว่าตอนนั้นกูไปเพราะว่าเพื่อนชวนแล้วไปถึงปุ๊บดูดวงปุ๊บ oh my goodness อาจารย์เหมือนแบบมีตาที่สามมาติดอยู่ที่บ้านกูเปรียบเสมือนกล้องวงจรปิด CCTV ที่อยู่ในบ้านกูอะมึงเข้าใจปะเขาเห็นแม้กระทั่งว่าเตียงของกูขึ้นไปอยู่ขวามืออีดอกยังไม่พอโต๊ะทำงานอยู่ขวามือที่สำคัญมีบ้านสองหลัง ส่วนตัวชอบอยู่หลังนี้มากกว่าหลังนั้นไว้ทำงาน มึงเขารู้ได้ยังไง ตาทิพย์ตาเทพไม่เคยพบเจอไม่เคยมีญาติไม่เคยข้องเกี่ยวไม่เคยข้องแวะกันนามสกุลไม่ใช่นามสกุลเดียวกันแน่นอนกับอาจารย์แต่อาจารย์รู้ได้ยังไงเหมือนญาติ แม่เอาดีๆดี อีดอกแล้วหลังจากนั้นมากูเป็นลูกศิษย์กับเขาเลย กูไปหาเขาทุก ๆ เทศกาลวันโกงวันเกิดเขาหรืออะไรเงี้ยกูทำบุญกับเขากูลงนะกับเขากูศรัทธาเขามาก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรคือมันเป็น1 2 3 4 5ตามที่เขาพูดหมดเลย แม่เอาดีๆไม่ว่างั้นว่างี้ เรื่องจริง100%ไม่อำและสิ่งนี้ก็คือวอลเปเปอร์ของอาจารย์แห้วรุ่นยันต์เมตตามหาลาภกุมารไก่ทองแม่ ความพิเศษคือนางจะผูกดวงเฉพาะบุคคลมีชื่อนามสกุลและมี code number ที่ไม่ซ้ำกัน
มึง
อย่าพลาดนะ คือของเขาขลังจริงกูตั้งปุ๊บงานเข้า แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ปะเงินเข้าอันนี้เรื่องจริง เพราะงั้นเนี่ย กูอยากแนะนำจริงๆ อันนี้กูศรัทธาจริงๆ ไม่ได้อะไรเลยเลิศและฉันบอกเลยนะ อาจารย์แห้วของจริง ใครเคยไปจะรู้